ท่านผู้มีความเพียรทั้งหลาย ในวันนี้ ธรรมะพลิกชะตา พื้นที่เล็กๆแห่งการตื่นรู้ จะนำพาท่านทั้งหลายเข้าสู่ คิริมานันทสูตร ณ การครั้งหนึ่ง ตถาคตประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้นครสาวัตถี ในสมัยนั้นมีภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าคิริมานนท์อาพาธหนัก ได้รับทุกขเวทนาอย่างยิ่ง ท่านอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปถากได้เข้าเฝ้าตถาคต กราบทูลถึงอาการของพระคิริมานนท์ด้วยใจกรุณา หวังให้ตถาคตจะอนุเคราะห์แสดงธรรมอันเป็นที่พึ่งแก่ภิกษุผู้ป่วยนั้น ตถาคตจึงกล่าวกับอานนท์ว่า อานนท์ เธอจงไปหาคิริมานันทภิกษุ แล้วจงแสดงสัญญาสิบประการนี้แก่เธอเถิด เป็นไปได้อย่างยิ่งว่า เมื่อคิริมานันทภิกษุได้ฟังสัญญาสิบประการนี้แล้ว อาพาธของเธอจะระงับไปโดยพลัน วันนี้ตถาคตจะแสดงธรรมนั้นแก่ท่านทั้งหลายเช่นกัน ธรรมอันเป็นโอสถทิพย์ที่สามารถระงับได้ทั้งโรคทางกายและโรคทางใจ คือกิเลสทั้งปวง เปรียบดังสายน้ำที่ไหลรินอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้จิตของท่านทั้งหลาย ได้ซึมซับเนื้อความแห่งธรรม โดยปราศจากสิ่งรบกวน ให้เกิดความสงบระงับและปัญญารู้แจ้งตามลำดับ ความเข้าใจพื้นฐานของสัญญา ดูกรท่านทั้งหลาย คำว่าสัญญาในที่นี้มิได้หมายเพียงความจำได้หมายรู้ธรรมดา แต่หมายถึงความกำหนดหมาย หรือการทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองต่อโลกและความจริง จนกระทั่งการรับรู้นั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจ สามารถถอนรากถอนโคนของความยึดมั่นถือมั่นได้ สัญญาสิบประการนี้คือเครื่องมือในการผ่าตัดก้อนเนื้อร้ายแห่งอวิชชา และความทุกข์ออกจากจิตใจโดยตรง หนึ่ง อนิจจสัญญา ความกำหนดหมายในความไม่เที่ยง ดูกรท่านทั้งหลาย สิ่งแรกที่เธอทั้งหลายพึงพิจารณาคือความไม่เที่ยง อนิจจสัญญา คือการมองเห็นความจริงว่า สรรพสิ่งทั้งปวงที่เกิดจากการปรุงแต่ง สังขาร ล้วนไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เธอจงพิจารณาดูร่างกายนี้ ตั้งแต่วันที่เธอเกิด เป็นทารกน้อย เติบใหญ่เป็นเด็ก เป็นหนุ่มสาวจนเข้าสู่วัยกลางคนและวัยชรา ร่างกายนี้เคยเหมือนเดิมหรือไม่ เซลล์ในร่างกายเกิดดับอยู่ทุกขณะ ลมหายใจเข้าแล้วก็ต้องออก ผมที่เคยดำก็กลับขาว หนังที่เธอเต่งตึงก็เหี่ยวย่น นี่คืออนิจจังที่ปรากฏชัด จงพิจารณาดูเวทนา คือความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย ความสุขที่เธอเคยได้รับ มันคงอยู่ตลอดไปหรือไม่ ไม่เลย มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วครู่แล้วก็ดับไป ความทุกข์ก็เช่นเดียวกัน ไม่มีทุกข์ใดที่จะคงอยู่กับเธอไปชั่วนิรันดร มันเป็นเพียงสภาวะที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป จงพิจารณาดูจิตใจ ความคิดอารมณ์ต่างๆ เดี๋ยวก็คิดดี เดี๋ยวก็คิดร้าย เดี๋ยวก็สงด เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่าน จิตเปลี่ยนแปลงรวดเร็วยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้ เมื่อเธอกำหนดหมายอยู่เสมอว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เมื่อความสุขเกิดขึ้น เธอก็จะไม่หลงระเริงมัวเมา เพราะรู้ว่ามันจะอยู่ไม่นาน เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น เธอก็จะไม่เศร้าโศกตีโคยตีพายจนเกินไป เพราะรู้ว่ามันจะต้องดับไปเช่นกัน เมื่อต้องพลัดพรากจากของรัก เธอก็จะเข้าใจว่านี่คือธรรมดาของโลก การยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงคือบ่อเกิดแห่งความทุกข์ การเจริญอนิจจสัญญาคือการคลายความยึดมั่นนั้นลง สอง อนัตตสัญญา ความกำหนดหมายในความเป็นอนัตตา ดูกรท่านทั้งหลาย นี่คือหัวใจแห่งการสอนของตถาคต อนัตตสัญญา คือการกำหนดหมายว่าสรรพสิ่งทั้งปวง รวมทั้งตัวเรานี้ ไม่มีตัวตนที่แท้จริง เป็นเพียงการประชุมกันของส่วนประกอบต่างๆ ที่เรียกว่าขันธ์ห้าเท่านั้น ขันธ์ห้าประกอบด้วยอะไรบ้าง รูป คือส่วนที่เป็นร่างกาย วัตถุธาตุ ดินน้ำลมไฟ เวทนา คือความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย สัญญา คือความจำได้หมายรู้ สังขาร คือความคิดปรุงแต่ง เจตนาต่างๆ วิญญาณ คือความรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เธอจงพิจารณาดูเถิดว่า ร่างกายนี้ใช่เรา หรือเราเป็นหรือไม่ ถ้าใช่ เราต้องบังคับบัญชามันได้สิ เราสั่งมันได้ไหมว่า อย่าแก่ อย่าเจ็บ อย่าตาย ไม่ได้เลย ความรู้สึกนี้ใช่เราหรือไม่ ถ้าใช่ เราต้องสั่งให้มีความสุขตลอดไปได้สิ แต่มันก็ทำไม่ได้เช่นกัน ความคิดนี้ใช่เราหรือไม่ เราสั่งให้หยุดคิดฟุ้งซ่านได้ดั่งใจไม่ ก็ไม่ได้อีกเช่นกัน สิ่งที่เรียกว่าเราหรือตัวฉันนั้น แท้จริงแล้วไม่มีอยู่ มันเป็นเพียงการรวมตัวกันชั่วคราวของขันธ์ห้า เปรียบเหมือนรถม้า ที่เราเรียกว่ารถม้านั้น แท้จริงมันคืออะไร มันคือการประกอบกันของล้อ เพลา ตัวถังที่นั่ง หากเราแยกชิ้นส่วนเหล่านี้ออกจากกัน ความเป็นรถม้าก็หายไปฉันใด ก็ฉันนั้น เมื่อแยกขันธ์ห้าออกจากกัน ความเป็นตัวตนที่เราหลงถือก็ไม่มีอยู่จริง เมื่อเจริญอนัตตสัญญาอย่างสม่ำเสมอ ความเห็นแก่ตัว ความยึดมั่นว่านี่ของเรา นี่คือเราจะเบาบางลง เมื่อไม่มีตัวเราที่แท้จริงแล้ว ใครเล่าจะเป็นผู้ทุกข์ ใครเล่าจะเป็นผู้ยึดมั่น ความทุกข์ทั้งปวงเกิดขึ้นจากการยึดผิด ว่ามีตัวกูของกู การเห็นแจ้งในอนัตตา คือการตัดที่ต้นตอของความทุกข์โดยสิ้นเชิง สาม อสุภสัญญา ความกำหนดหมายในความไม่งาม
ดูกระท่านทั้งหลาย กามราคะและความหลงไหลในรูปกาย เป็นกิเลสที่ผูกมัดสัตว์โลกไว้ในวัฏฏะสงสารอย่างเหนียวแน่น อสุภสัญญา คือเครื่องมือในการคลายความกำหนัดยินดีในร่างกาย โดยการพิจารณาให้เห็นความจริงว่า ร่างกายนี้โดยเนื้อแท้แล้ว หาความสวยงามไม่ได้เลย จงพิจารณาเข้าไปในร่างกายนี้ที่ห่อหุ้มด้วยหนังบางๆ ภายในนั้นมีอะไรบ้าง มีผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ล้วนเป็นของปฏิกูล ไม่น่าดู ไม่น่าชม ร่างกายนี้เป็นที่ไหลเข้าและไหลออกของสิ่งโสโครกอยู่เสมอ มีขี้ตา ขี้หู ขี้มูก น้ำลาย เสมหะ หนอง เลือด เหงื่อ ไขมันข้น น้ำตา เปลวมัน น้ำปัสสาวะ อุจจาระ สิ่งเหล่านี้เมื่ออยู่ภายในกาย เรายังพอทนได้ แต่เมื่อมันไหลออกมาภายนอก แม้เพียงเล็กน้อยเรากลับรังเกียจ แล้วเหตุใดเราจึงไปหลงไหลในสิ่งที่บรรจุของน่ารังเกียจเหล่านี้เล่า การเจริญอสุภสัญญาไม่ใช่การเกลียดชังร่างกาย แต่เป็นการมองตามความเป็นจริง เพื่อไม่ให้เกิดความยึดติดหลงไหลจนเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อพิจารณาทั้งร่างกายของเราและของผู้อื่นว่าเป็นของไม่งามโดยธรรมชาติ จิตจะคลายจากความกำหนัดในกามคุณ จิตจะสงบและมีกำลังในการเจริญปัญญาขั้นสูงต่อไป สี่ อาทีนวสัญญา คือการกำหนดหมายให้เห็นโทษ หรือภัยอันตรายของการมีร่างกาย และการเวียนว่ายตายเกิดนี้ ร่างกายนี้เป็นรังแห่งโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ มีโรคเกิดขึ้นทางตา ทางหู ทางจมูก ทางกาย มีโรคเบาหวาน ความดัน หัวใจ มะเร็ง และโรคอื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนที่คอยเบียดเบียนอยู่เสมอ นี่คือโทษข้อที่หนึ่ง ร่างกายนี้ต้องประสบกับความหิว ความกระหาย ความร้อน ความหนาว ต้องดิ้นรนแสวงหาอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคอยู่ตลอดเวลา นี่คือความทุกข์ที่ติดมากับการมีร่างกาย นี่คือโทษข้อที่สอง ร่างกายนี้เป็นบ่อเกิดแห่งความขัดแย้ง เพราะความต้องการของร่างกายทำให้ต้องแข่งแย่งแข่งขัน เบียดเบียนกัน ก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาท สงคราม นี่คือโทษข้อที่สาม และท้ายที่สุด ร่างกายนี้มีความแก่และความตายเป็นที่สุด ไม่มีใครหนีพ้น นี่คือโทษอันใหญ่หลวงที่สุด เมื่อพิจารณาเห็นโทษภัยของการมีร่างกายและภพชาติอยู่เนืองๆ จิตจะเกิดความเบื่อหน่ายที่เรียกว่านิพพิทา ไม่ใช่ความเบื่อหน่ายแบบหดหู่สิ้นหวัง แต่เป็นความเบื่อหน่ายของผู้มีปัญญา ที่เห็นแล้วว่าการเวียนเกิดในสังสารวัฏนี้ มีแต่ทุกข์และโทษภัย จิตจะน้อมไปสู่การแสวงหาทางพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน ห้า ปหานสัญญา คือการกำหนดหมายในการละ ดูกระท่านทั้งหลาย เมื่อเห็นโทษภัยแล้ว ลำดับต่อไปคือการลงมือละสิ่งที่เป็นอกุศล ปหานสัญญา คือการกำหนดหมายอยู่เสมอว่า เราจะไม่ยอมให้อกุศลวิตกเกิดขึ้นในใจ เราจะละมันเสีย อกุศลวิตกหรือความคิดอันเป็นบาปมีสามประการหลัก คือ กามวิตก ความคิดที่หมกมุ่นในเรื่องรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสอันน่าปรารถนา พยาบาทวิตก ความคิดอาฆาตแค้น จองเวร คิดร้ายต่อผู้อื่น วิหิงสาวิตก ความคิดเบียดเบียน ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เมื่อใดก็ตามที่ความคิดเหล่านี้ผุดขึ้นในใจ เธอจงมีสติรู้ทัน และกำหนดหมายที่จะละมันไป อย่าปล่อยให้มันครอบงำจิตใจ อย่าปรุงแต่งมันต่อ เปรียบเหมือนคนเห็นอสรพิษร้ายเลื้อยเข้ามาในบ้าน ย่อมรีบขับไล่มันออกไป ไม่ปล่อยให้มันทำรังอยู่ฉันใด เธอก็พึงขับไล่ความคิดอกุศลออกจากใจฉันนั้น การเจริญปหานสัญญา คือการฝึกฝนจิตให้สะอาด คือการทำความดีทางใจอยู่ตลอดเวลา เมื่อจิตปราศจากความคิดอกุศลแล้ว จิตย่อมมีพลัง มีความผ่องใส พร้อมที่จะเจริญกุศลธรรมอื่นๆให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป หก วิราคะสัญญา คือการกำหนดหมายถึงความคลายกำหนัด หรือความสิ้นไปแห่งความกำหนัดยินดี วิราคะสัญญา คือการกำหนดหมายถึงสภาวะที่จิตใจสงบเย็น ปลอดโปร่ง อันเกิดจากการละกิเลสได้ เมื่อเธอเจริญสัญญาข้อก่อนๆมาเป็นอย่างดี จิตจะเริ่มคลายจากความยึดมั่นในตัวตน คลายจากความหลงไหลในรูปกาย คลายจากความเพลิดเพลินในกามคุณ สภาวะที่คลายออกนี้เองคือวิราคะ จงพิจารณาถึงความสงบ ความสงบจากการที่จิตไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาสิ่งใด ความสงบจากการที่จิตไม่ต้องหวาดระแวงหรือขัดเคืองผู้ใด ความสงบที่เกิดขึ้นจากการปล่อยวาง นี่แหละคือรสชาติของวิราคะ มันเป็นความสุขที่ประณีตยิ่งกว่าความสุขทั้งปวงที่เกิดจากการเสพกามคุณ การกำหนดหมายถึงวิราคะอยู่เสมอ เป็นการให้กำลังใจตนเองในการปฏิบัติธรรม เป็นการชี้ให้เห็นเป้าหมายอันประเสริฐว่า การละกิเลสนั้นไม่ได้นำไปสู่ความแห้งแล้ง แต่จะนำไปสู่ความสงบเย็นอันเป็นอิสระอย่างแท้จริง เจ็ด นิโรธสัญญา คือการกำหนดหมายถึงสภาวะแห่งพระนิพพาน อันเป็นเป้าหมายสูงสุดในพระศาสนานี้ นิพพานคืออะไร คือความดับแห่งราคะ ความดับแห่งโทสะ ความดับแห่งโมหะ คือความดับแห่งชาติ การเกิด ชรา ความแก่ มรณะ ความตาย
คือความดับแห่งกองทุกข์ทั้งปวงโดยสิ้นเชิง สภาวะแห่งนิพพานนั้นเป็นสิ่งที่อยู่เหนือคำพูดและการปรุงแต่งทั้งปวง แต่เราสามารถกำหนดหมายได้ว่า มันคือสภาวะที่สิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิด เป็นความสงบอย่างยิ่ง เป็นสภาวะที่ประณีตอย่างยิ่ง เป็นสภาวะที่ไม่ตาย การเจริญนิโรธสัญญา คือการน้อมจิตไปสู่พระนิพพานอยู่เสมอ เพื่อให้จิตมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่หลงทางไปในโลกียสุขชั่วคราว เป็นการตอกย้ำกับตนเองว่า หนทางที่เรากำลังเดินอยู่นี้ มีจุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์อย่างถาวร จิตจะมีกำลังใจ มีความเด็ดเดี่ยว ไม่ท้อถอยในการปฏิบัติ แปด สัพพะรูเกอนาภิรตสัญญา คือความกำหนดหมายในความไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวง ดูกระท่านทั้งหลาย คำว่าโลกในที่นี้หมายถึงภพภูมิต่างๆ ที่สัตว์เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ตั้งแต่นรกภูมิ เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ จนถึงเทวโลกในสวรรค์ชั้นต่างๆ สัพพะโลเกอนภิรตสัญญา คือการกำหนดหมายให้เห็นว่า ไม่ว่าโลกใดๆ ภพภูมิใดๆก็ตาม ล้วนตกอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์ คือ อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งสิ้น
แม้แต่ในสวรรค์ที่มีแต่ความสุข มีอายุยืนยาว แต่ความสุขนั้นก็ไม่เที่ยง เมื่อหมดบุญ เทพยดาก็ต้องจุติหรือตาย กลับมาเกิดในภพภูมิอื่นอีก วนเวียนไปตามกรรม ความสุขในสวรรค์จึงเป็นเพียงความสุขที่เจือด้วยยาพิษเท่านั้น ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ที่แท้จริง เมื่อพิจารณาเห็นเช่นนี้ จิตจะไม่เพลิดเพลินยินดีในโลกใดๆเลย จะไม่ปรารถนาการเกิดเป็นมนุษย์ที่ร่ำรวย เป็นพระราชา หรือเป็นเทวดาบนสวรรค์ เพราะเห็นแล้วว่าทุกที่ล้วนเป็นเรือนจำที่กักขังสัตว์โลกไว้ในสังสารวัฏ จิตจะมุ่งตรงต่อการออกจากเรือนจำนี้แต่เพียงอย่างเดียว คือการบรรลุพระนิพพาน เก้า สัพพสังขาเรสุ อนิตตสัญญา คือความกำหนดหมายในความไม่น่าปรารถนาในสังขารทั้งปวง ดูกระท่านทั้งหลาย สัญญานี้เป็นบทสรุปรวบยอดของสัญญาข้อก่อนๆ คำว่าสังขารหมายถึงสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นทั้งหมด ทั้งที่เป็นรูปธรรม คือร่างกาย วัตถุ และนามธรรม คือจิตใจ ความคิด ความรู้สึก สัพพสังขาเรสุ อนิตตสัญญา คือความกำหนดหมายด้วยปัญญาอันคมกล้าว่า สังขารทั้งปวงนั้นไม่น่าปรารถนาเลยแม้แต่น้อย เพราะอะไร เพราะสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง อนิจจัง เพราะสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ทุกขัง เพราะสังขารทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง บังคับบัญชาไม่ได้ อนัตตา จิตที่เห็นความจริงข้อนี้อย่างแจ่มแจ้ง จะเกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้นในที่สุด เปรียบเหมือนคนที่เคยหลงไหลในภาพลวงตา พอรู้ความจริงว่าเป็นเพียงภาพลวงตา ความหลงไหลนั้นก็ย่อมหมดสิ้นไปเอง จิตที่เห็นว่าสังขารทั้งปวงเป็นของว่างเปล่า ไม่น่าปรารถนา ก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่น และหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวงได้ สิบ อานาปานสติ สติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ดูกระท่านทั้งหลาย สัญญาเก้าประการที่กล่าวมานั้น เป็นเรื่องของปัญญา เป็นการปรับเปลี่ยนมุมมอง ส่วนสัญญาข้อสุดท้ายนี้ คือภาคปฏิบัติ คือยานพาหนะที่จะนำเธอไปสู่การเห็นแจ้งในสัญญาเหล่านั้น นั่นคือ อานาปานสติ อานาปานสติ คือมีสติอยู่กับลมหายใจของตนเอง เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น จงทำเพียงเท่านี้ ไม่ต้องบังคับลมหายใจ ไม่ต้องคิดปรุงแต่ง เพียงแค่รู้ตามความเป็นจริง เมื่อเธอตามดูลมหายใจไปเรื่อยๆ จิตที่เคยฟุ้งซ่านจะค่อยๆสงบลง เมื่อจิตสงบแล้วปัญญาก็จะเกิดขึ้น เธอจะเห็นเองว่า ลมหายใจนี้ก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นี่คืออนิจจสัญญา เธอจะเห็นเองว่า ลมหายใจนี้เราบังคับบัญชาไม่ได้ตลอดไป มันเป็นเพียงกระบวนการทางธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา นี่คืออนัตตสัญญา เมื่อจิตสงบจากกิเลส เธอก็จะสัมผัสรสแห่งวิราคะและนิโรธะได้ด้วยตนเอง อานาปานสติจึงเป็นกรรมฐานที่เป็นทั้งสมถะ คือทำให้จิตสงบ และวิปัสสนา คือทำให้เกิดปัญญา เป็นยอดแห่งกรรมฐานที่ตถาคตสรรเสริญยิ่ง เป็นหนทางสายเอกที่นำผู้ปฏิบัติให้ข้ามพ้นจากฝั่งแห่งความทุกข์ ไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานอันเกษมสาร ดูกระท่านทั้งหลาย อานนท์ได้นำธรรม คือสัญญาสิบประการนี้ ไปแสดงแก่พระคิริมานนท์ เมื่อพระคิริมานนท์ได้สดับฟังโดยเคารพ ได้น้อมจิตพิจารณาตาม จิตของท่านก็คลายจากความยึดมั่นในกายและเวทนา ความป่วยไข้ทางใจคืออุปาทานได้ระงับไปก่อน เมื่อจิตมีกำลังและสงบระงับ อาพาธทางกายของท่านก็พลันหายไปเป็นอัศจรรย์ นี่คืออานิสงส์แห่งการฟังธรรมและพิจารณาธรรมโดยแท้ สัญญาสิบประการนี้คือโอสถขนานเอกที่สามารถเยียวยาได้ทั้งโรคทางกายที่เกิดจากจิต และโรคทางใจคืออาสวะกิเลสทั้งปวง เป็นธรรมที่สมบูรณ์พร้อมนำผู้ปฏิบัติให้ข้ามพ้นจากฝั่งแห่งความทุกข์ ไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานอันเกษมสาร
ตถาคตได้แสดงหนทางอันประเสริฐนี้แล้ว หน้าที่ของเธอทั้งหลายคือการนำไปลงมือปฏิบัติ จงเริ่มจากการมีสติในทุกลมหายใจเข้าออก แล้วใช้สตินั้นพิจารณาสัญญาเก้าประการที่เหลือ ความเพียรของเธอในวันนี้จะเป็นเหตุปัจจัยแห่งความสิ้นทุกข์ในกาลเบื้องหน้าอย่างแน่นอน ขอความสงบเย็นแห่งธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สำหรับวันนี้ธรรมะพลิกชะตาก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ